สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทาง Asian Gastro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อาจารย์วโรชาจรัตกรนะครับ ที่ได้ให้โอกาสให้ได้มาบรรยายในวันนี้ หัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายก็คงจะพูดในเรื่องของ Hepatitis B Treatment ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง outline ก็คงจะพูดในเรื่องของ Screening Prevention นะครับ Diagnosis นะครับ แล้วก็ role ของ S antigen level นะครับ ซึ่งปัจจุบันในหลาย ๆ โรงพยาบาลก็สามารถที่จะทำได้ พูดถึงในเรื่องของ Hep B treatment แล้วก็แน่นอนนะครับ hot issue นะครับสำหรับ Hep B treatment ก็คือ role ในการให้ finite oral therapy ปัจจุบันนี้ Hep B ก็ถือได้ว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ เราทราบอยู่แล้วในเอเชียแปซิฟิกเองก็มี incidence ของ Hep B ที่สูงนะครับ แล้วก็ในไทยเราเองเนี่ยนะครับ ปัจจุบันจัดอยู่ใน area ที่เป็น high to moderate กล่าวคือตั้งแต่มี universal vaccination เนี่ยดูเหมือนว่า incidence ของ Hep B ในบ้านเราจะลดลงนะ แต่ว่าใน prevalence ปัจจุบันก็ยังถือว่าสูงอยู่เมื่อเทียบกับ area อื่นๆของโลกก็คืออยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเอเชียเองเนี่ย Hep B ก็เป็น burning burn burden ที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเชื่อกันว่า หกเปอร์เซ็นต์ของ world population เนี่ยมี Hep B ซึ่ง สามส่วนสี่ ของ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในเอเชียทำให้ Hep B เนี่ยมันเจอเยอะในเอเชีย ซึ่งพอมันเจอเยอะในเอเชียปั๊บ โอกาสในการที่จะเกิด เอช ซี ซี ก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถามว่าเป็นเพราะอะไรก็อาจจะเป็นเพราะว่า Hep B เนี่ยเป็น carcinogen ที่สำคัญในการเกิด เอช ซี ซี นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าเราพิจารณาในเรื่องของการระบาดของ Hep B ในเอเชียมักจะเป็น genotype C ซึ่งมันจะมีข้อมูลในเรื่องของการ delay treatment แล้วก็ในเรื่องของการ delay seroconversion ที่สูงกว่า genotype อื่นๆ นอกจากนี้แล้วเนี่ยการระบาดที่เป็น vertical transmission ก็สัมพันธ์กับการมีระดับของไวรัสที่สูง ซึ่งแน่นอนไวรัสที่สูงก็ relate กับ incidence ของการเกิด เอช ซี ซี ที่มากขึ้น แล้วก็พอติดเชื้อไปนานๆก็อาจจะ turn เข้าสู่ pre-core mutant หรือ pre-core mutation เกิดขึ้น ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับการทำให้ treat ได้ยากขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นการทบทวนในเรื่องของ phase ของ chronic hepatitis B เนาะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่การติดเชื้อมันเป็นจากแม่สู่ลูก ในช่วงที่เป็นวัยเด็กก็จะเป็น immune tolerant phase ช่วงนี้ก็คือ ดี เอ็น เอ ก็จะสูงโดยที่ระดับเอนไซม์จะไม่ขึ้น อย่างไรก็ตามพอ turn เข้าสู่ช่วงที่เป็น young adult ก็จะเข้าสู่ช่วงที่เป็น immune clearance phase ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยร่างกายก็จะเริ่มมีการ detect ได้ว่ามีไวรัสอยู่ ก็เริ่มมีการทำลายไวรัส ซึ่งก็อาจจะเกิดตับอักเสบเกิดขึ้น ถ้าสมมติในกรณีที่ร่างกายเราชนะเนาะทำงาน control ไวรัสได้ก็อาจจะเข้าสู่ inactive phase ซึ่งก็มักจะมีปรากฏการณ์ในเรื่องของ E seroconversion เกิดขึ้น กล่าวคือ E antigen จากบวกกลายเป็นลบ และมี anti E เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากไวรัสมันเป็น dynamic มันก็อาจจะเกิด pre-core mutant หรือ pre-core mutation เกิดขึ้น ก็จะเข้าสู่ reactivation phase ซึ่งส่วนในส่วนนี้จะเป็น E antigen negative chronic hepatitis การ screening ก็ถือเป็น tool ที่สำคัญในการที่จะลดโอกาสหรือว่าหาเคสเอามา treat ใช่ไหมครับ ซึ่งการ screening ในปัจจุบันก็จะแนะนำในเรื่องของ S antigen กับ anti S B S ซึ่งถ้า anti S B S negative อาจารย์อาจจะต้อง encourage ให้เขาฉีดวัคซีน เนื่องจากว่าเราอยู่ใน high area ที่เป็น endemic area การส่ง anti core ปัจจุบันก็ไม่แนะนำให้เป็น routine ยกเว้นในบาง setting ที่เราต้องการที่จะค้นหา occult infection เพราะว่าการที่เรา treat ด้วย Hep C treatment หรือว่า immunosuppressive เนี่ยมันอาจจะ reactivate ทำให้ตัว Hep B มันกลับมา flare ขึ้นมาในกรณีที่เป็น occult setting อันนี้ก็อาจจะมี role ในการส่ง anti core หรือว่าใน setting ที่เป็นกลุ่มที่ดูเหมือนว่าอาจจะ prone ต่อการเกิด immunosuppressive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอช ไอ วี หรือว่ามี renal dialysis เนี่ยพวกนี้เนี่ย anti S มันอาจจะ loss ไปในระหว่างที่ติดเชื้อหรือว่ามีการทำ dialysis เนี่ยนะครับการส่ง anti core ก็อาจจะได้ประโยชน์ หรือว่าในกรณีที่ต้องการจะบริจาคเลือด หรือว่าออแกนเนี่ยการส่ง anti core ก็จะมั่นใจได้ว่าคนไข้นะน่าจะไม่ได้ expose กับ Hep B จริงๆ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ส่งอ่า anti core ไปมันก็จะมี issue บางอย่างเกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเป็น isolated core positive กล่าวคือมีการ positive เฉพาะตัว anti core โดยเฉพาะโดยที่ S antigen กับ anti S เนี่ย negative ถามว่าการที่เจอ isolated core positive มันเป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็นได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ false positive ซึ่งอันนี้จะเจอมากที่สุดเลยนะครับรองลงมาก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเนื่องจากว่าการติดเชื้อเป็นระยะเวลานานเนาะมันก็อาจจะ loss ในเรื่องของ anti S ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเจอได้เหมือนกันในกรณีที่คนไข้เนี่ยมี risk factor สำหรับ Hep B หรือว่าอาจจะเจอในกรณีที่เป็น in window period นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยตัว S อ่า anti S เนี่ยมันยังไม่ทันขึ้นมานะครับ หรือว่า S antigen มันอาจจะหายไปก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้มัน represent ในเรื่องของเป็น isolated core positive ได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วแนะนำให้ follow up ก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าเรา follow up ไปเดี๋ยว anti S มันก็ขึ้นอยู่ดี ถ้าคนไข้ไม่ได้เป็น immunosuppressive แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเจอได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็น rare event เนาะก็คือกลุ่มที่เป็น S antigen mutant นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะไม่ produce S antigen และอาจารย์ไปส่ง S antigen ก็จะ negative anti S ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยวัคซีนก็อาจจะป้องกันไม่ได้ แต่ก็ยังโชคดีที่มันเป็น rare เนาะมันเจอได้ไม่เยอะ ทีนี้ถามว่าจะแยกกันยังไง ส่วนใหญ่ก็อาศัยการซักประวัติ เช่น ถ้าเราซักประวัติดูไม่เคยมี risk เลยในการ expose พ่อแม่ไม่ได้เป็น Hep B ไม่มีคู่สมรสที่เป็นนะครับ พวกนี้จัดเป็นกลุ่มที่เป็น low risk น่าจะเป็น false positive มากกว่า ซึ่งอันนี้เจอบ่อยที่สุดประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยอาจารย์เจาะ ดี เอ็น เอ เจาะ เอ แอล ที ทุกอย่างก็จะ negative หมด ซึ่งก็แนะนำว่าให้เป็นวัคซีนนะครับ ในกรณีที่เคยติดเชื้อมาแล้วแล้วมัน loss ไป อันนี้อาจารย์ไม่แน่แยกไม่ได้ไม่แน่ใจก็อาจจะ vaccinate ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าอาจารย์วัคซีนไปเนี่ยมันไม่ได้มีในเรื่องของเอ่อข้อเสียอยู่แล้ว บางทีวัคซีนไปปั๊บไอตัว anti S อาจจะขึ้นมาทีหลังก็ได้ ทีนี้พอพูดถึงวัคซีนเนี่ยวัคซีนปัจจุบันมันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆก็มีหลายยี่ห้อกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาให้ดูในเรื่องของเอ่อ structure ที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับในเวชปฏิบัติ ก็อย่างตัวแรกที่พูดถึงก็คือการมี viral antigen mimic ที่ S antigen นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะป้องกันตัวไวรัส B ได้ตัวเดียว อันนี้ต้องฉีด สาม เข็มเนาะ อีกตัวนึงก็คือจะเป็น Twinrix นะ Twinrix นี่ก็คือจะป้องกันได้ทั้ง A และ B ก็จะแนะนำให้ฉีด สามถึงสี่ เข็มนะครับ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Hepsirav ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ adjuvant ที่ให้ ในวัคซีน ซึ่งมันจะ develop ให้ฉีดแค่ สอง เข็มนะครับ ซึ่งในประเทศไทยยังไม่มีนะครับ นี้มาดู Data กันนะ ถ้าเราเปรียบเทียบ Data นะครับ ในกลุ่มคนที่ไม่ใช่ extreme age เนี่ย อาจารย์จะเห็นว่าในเฉพาะในคนที่อายุน้อยๆเนี่ยดูเหมือนว่าการให้ Hepsirav เนี่ยก็ดูเหมือนจะว่ามันจะมี antibody ของ anti-S เนี่ยที่มากกว่าการให้ Engerix B แล้วก็มีข้อดีก็คือฉีดแค่ สอง เข็มก็เพียงพอ แต่ในขณะที่ถ้าในกรณีที่รวมคนที่อายุเกิน สี่สิบ ขึ้นมา ซึ่ง immune อาจจะไม่ได้ไวแล้วเนาะการให้ Hepsirav เนี่ยบางที anti S ก็อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะพอเท่ากับการฉีด สาม เข็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ recommendation ก็แนะนำว่าถ้าในกรณีที่เป็นวัยรุ่นมีโอกาสที่จะฉีดไม่ครบสูง lost follow up ซึ่งอันนี้ก็เป็น practice ที่เราเจอได้บ่อยๆในเวชปฏิบัติได้ไหมใช่ไหมครับ แบบบางทีมาฉีดแล้วก็ลืมฉีดไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็อาจจะเลือกการฉีด สอง เข็มได้ในกรณีที่เรามียา ในเรื่องของ prevention เนี่ยนะครับในเรื่องของ screening เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะใน guideline ก็แนะนำว่าควรจะต้องมี ultrasound บวกลบ alpha fetoprotein ในกรณีที่เป็น เอ เอส โอ ดี guideline ทุกๆ หก เดือนนะครับซึ่งใน เอ เอส โอ ดี guideline เนี่ยก็จะแก้ไขนิดนึงตรงที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย all African ต้องสกรีนนะครับที่อายุที่ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมี Data ว่าคนที่เป็นแอฟริกันอเมริกันเนี่ยดูเหมือนว่า incidence ของ เอช ซี ซี เนี่ยมันจะน้อยกว่านะครับคนที่เป็น African born มากกว่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจึงทำให้มีการ revise guideline ว่าในกรณีที่เป็น Hep B นะครับแล้วก็โตในอเมริกันเป็นแอฟริกันอเมริกันพูดง่ายๆนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้อง surveillance ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีเหมือนคนที่อยู่ในแอฟริกา เพราะว่า environmental factor ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน นอกจากนี้แล้วเนี่ยในกรณีที่เป็น Hep D ร่วมด้วยเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องระวังนะต้องเริ่ม surveillance ด้วยเพราะว่าการที่มี Hep D เนี่ยบางทีการดำเนินโรคเนี่ยมันอาจจะเกิดได้เร็วกว่าปกตินะครับเราอาจจะต้อง surveillance ให้ถี่แล้วก็เร็วขึ้น อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ เอช บี เอส antigen quantitation หรือว่า S antigen level กันบ้างนะครับ อันนี้ก็ในหลายโรงพยาบาลก็มีใช้ใช่ไหม ซึ่ง S antigen level มันก็จะมีข้อดีตรงที่ว่ามัน reflect กับ ซี ซี ดี เอ็น เอ ได้โดยตรง แล้วก็มันก็ integrate นะครับ source ที่มันมาจาก ซี ซี ดี เอ็น เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าถ้า S antigen level เนี่ยมันน้อยนะครับ มันก็อาจจะ reflect ได้ว่าโรคมันใกล้หายเนื่องจาก ซี ซี ดี เอ็น เอ ใน liver มันก็น้อยตามไปด้วย อย่างไรก็ตามการส่ง S antigen level เนี่ยก็มีราคาแพง แล้วก็ไม่แนะนำให้ส่งเป็น routine follow up เพราะว่าเปลืองนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่อาจารย์จะใช้นะครับ ก็แนะนำอยู่สอง setting ก็คือใช้ในกรณีที่เอามาใช้ในการเป็น stopping rule สำหรับการให้ P E G treatment นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวรายละเอียดต่อไปนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะใช้แยก phase ของ disease ได้เนาะบางทีอาจารย์ไม่แน่ใจคนที่เป็น immune tolerance หรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น inactive อะไรเงี้ยนะครับ การส่ง S antigen ก็อาจจะพอแยกได้ อันนี้ก็จะเป็น Data ที่น่าสนใจเนาะ มันจะเป็นการเปรียบเทียบในแต่ละ phase ของ Hep B เนาะ อาจารย์จะเห็นได้ว่าในกรณีที่โรคมันสงบมากๆ เช่นเป็นกลุ่มที่เป็น low replication หรือว่าเป็น inactive phase เนี่ย พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว S antigen ก็จะต่ำมากๆไปด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ในกรณีที่เราเจอในกลุ่มคนที่เป็น active เช่นเป็น immune clearance นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจารย์อาจจะใช้ เอ แอล ที แยกไม่ได้ เช่น บังเอิญว่าไปเจาะช่วงที่ เอ แอล ที มันต่ำมากๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอ มันอาจจะไม่สูงพอที่จะใช้แยกได้หรือว่าบอกว่าเป็น immune clearance ใช่ไหมการส่ง S antigen ก็อาจจะได้ประโยชน์ เช่นถ้าอาจารย์ส่งมาแล้วมันสูงมากๆอย่างเงี้ยก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่ในกลุ่มที่เป็น inactive carrier อันนี้ก็จะพูดถึง role ของการใช้ S antigen level ในการเป็น stopping rule เนาะ อันนี้ก็มี Data ที่มี well validate ออกมา แล้วก็ recommend ใน เอ เอส โอ ดี guideline นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเป็น E antigen positive มันก็จะมี Data ในกรณีที่เป็น genotype A กับ D แล้วก็ B กับ C ที่แตกต่างกัน ถ้าในกรณีที่เป็น E antigen positive อาจารย์ทราบว่าเป็น genotype B หรือ C เนี่ย ก็อาจจะลองให้ P E G treat ไปแล้วก็เจาะซ้ำที่ สิบสอง สัปดาห์ ถ้าในกรณีที่ S antigen level ยัง remain เกิน สองหมื่น นะครับ อย่างเงี้ยอาจารย์อาจจะ stop ได้เลย เพราะว่าให้ไปก็อาจจะไม่หายนะครับ หรือว่าถ้ามันไม่ลดลงเลยในกรณีที่เป็น A กับ D เนี่ยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยก็อาจจะพิจารณาให้เป็น stopping rule ได้เช่นเดียวกัน ในกรณีที่เป็น E negative ก็จะมี data เฉพาะ genotype D เนาะ ซึ่งก็คล้ายๆกันอ่ะ สิบสอง สัปดาห์ ถ้าเจาะแล้วมันไม่ลงนะครับ อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องเจาะต่อนะครับ ให้ไปมันก็อาจจะไม่ได้ไปให้ให้ P E G ไปก็อาจจะยังไม่ได้ประโยชน์นะครับ ก็ให้ stop ไปเลย ในเรื่องของ guideline ในการ treat นะครับ ใน เอ เอส โอ ดี guideline ก็จะมีการพูดถึง เอ แอล ที ที่เซตเป็นค่า standard เลย ก็คือผู้ชาย สามสิบห้า ผู้หญิง ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้มันก็จะมีข้อดีนิดนึงตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ย เอ แอล ที เนี่ย ในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะค่อนข้าง vary เนาะ อย่างโรงพยาบาลผมกับโรงพยาบาลที่อาจารย์ practice เนี่ยบางทีค่า เอ แอล ที ก็อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีเรามาพูดว่าเป็นกี่เท่าบางทีก็จะงงนะว่าจะใช้ค่าไหนกันแน่นะครับ ผมก็แนะนำอย่างนี้ครับว่าก็ให้อาจารย์ก็ดูอะว่าว่าโรงพยาบาลอาจารย์อะค่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าค่ามันสมมุติว่าถ้า normal ของอาจารย์ไม่เกิน สี่สิบ อาจารย์ก็จะดูที่เป็น แปดสิบ ก็ได้ เวลาที่เขาบอกว่ามากกว่า สอง เท่านะครับ แต่ว่า เอ เอส โอ ดี ก็จะบอกว่าถ้าไม่แน่ใจก็อาจจะใช้ค่ากลางก็ได้ก็คือ สามสิบห้า ถ้าเกิน เจ็ดสิบ ก็อาจจะเกิน สอง เท่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งไอตัว เอ แอล ที เนี่ยใน เอ เอส โอ ดี Guideline ก็จะแนะนำว่าควรจะต้องมีการ follow up ที่บ่อยๆ เพราะว่าการเจาะแค่ stasis ครั้งเดียวแล้วเอามาแปลผลเนี่ยมันอาจจะไม่ work กับเวชปฏิบัติก็ได้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะ treat เนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยอาจารย์ก็จำไว้ว่าถ้าสมมติว่าในกรณีที่เป็น cirrhosis เนี่ยยังไงก็ treat แน่ๆไม่ต้องไปดูระดับ เอ แอล ที หรือว่า ระดับ ดี เอ็น เอ ใน เอ เอส โอ ดี Guideline ก็แนะนำว่าให้ treat ไปเลยไม่ต้องสนใจนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ยังไม่ได้เป็น cirrhosis เนี่ยจะ treat ก็คือในกรณีที่มีไวรัสสูงเกิน สองหมื่น ร่วมกับ เอ แอล ที เกิน สอง เท่านะนะครับ อย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง treat นะครับไม่ไม่รอ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ เอ แอล ที มันเกิน สอง เท่า แต่ว่า ดี เอ็น เอ มันยังไม่สูงพออย่างเงี้ยอาจารย์อาจจะ close follow up ได้เป็น gray zone นะครับหรือว่าถ้าในกรณีที่ เอ แอล ที มันปกติเลย แม้ว่าเอ่อ ดี เอ็น เอ จะสูงอย่างนี้ก็เป็น immune tolerance ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ย immune tolerance เนี่ยยังไม่มี data ที่เพียงพอว่าคนไข้จะได้ประโยชน์จากการ treat ก็ยังแนะนำให้ close follow up อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน พวกที่เป็น gray zone เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าอาจารย์เจอ gray zone อย่างเช่น ดี เอ็น เอ สูงแต่ เอ แอล ที ไม่เกิน สอง เท่าอย่างเงี้ยจะต้อง follow up ไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆใน guideline ก็แนะนำว่าให้เป็น close follow up แล้วก็อาจารย์อาจจะต้องดูปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างเช่นถ้าคนไข้อายุเป็น middle age แล้วอย่างเงี้ยอาจจะต้องประเมินในเรื่องของ fibrosis assessment ว่ามี fibrosis มากน้อยเพียงไหน เพราะว่าถ้ามี fibrosis ที่มากพอเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเอาเขาเหล่านี้มา treat เพราะว่ามันอาจจะเกิดในเรื่องของโอกาสในการเกิด cirrhosis เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ได้ กรณีที่เป็น E negative ก็จะคล้ายๆกับ E บวก เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ก็อาจจะมีความแตกต่างกัน ตรงที่ว่าถ้าเป็น E antigen negative เนี่ยก็จะดูที่ ดี เอ็น เอ ที่มากกว่า สองพัน นะครับ ก็คือจะไม่ต้องเอาถึง สองหมื่นอ่ะแล้วก็ถ้า เอ แอล ที เกิน สอง เท่าอย่างนี้ก็ treat ได้ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ตามนี้ก็อาจจะเลือก follow up หรือว่าเลือกที่จะดูในเรื่องของปัจจัยอื่นๆไปก่อนนะครับ ซึ่ง role ในการ treatment ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเชียร์ให้ใช้เป็น oral therapy เพราะว่าเอาเข้าจริง oral therapy ไม่ว่าจะเป็น N U C นะครับ nucleoside หรือ nucleotide analog เนี่ยมันก็เหมือนกับ outcome ไม่ได้ต่างจาก interferon มากนะครับ แล้วก็ side effect ก็จะน้อยกว่านะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทั้ง สาม ตัวไม่ว่าจะเป็น entecavir ที ดี เอฟ หรือ tenofovir disoproxil fumarate หรือว่า ที เอ เอฟ นะครับ หรือว่า tenofovir alafenamide เนี่ยก็มี antiviral potency ที่ดี แล้วก็มีข้อมูลในเรื่องของ long term safety ออกมาที่ค่อนข้างเยอะเนาะ โดยที่ตัว ที เอ เอฟ เนี่ยก็จะดีกว่า ที ดี เอฟ ตรงที่ว่ามันก็จะลด risk ในเรื่องของการเกิด renal แล้วก็ bone toxicity ของ ที ดี เอฟ ที่ลดลงนะครับ อันนี้ก็ให้อาจารย์ดูข้อมูลในเรื่องของ efficacy ของยากินเนาะก็เปรียบเทียบนะครับ P E G entecavir ที ดี เอฟ ที เอ เอฟ นะครับ ก็เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อยแตกต่างกันอาจารย์จะเห็นว่า antiviral potency เหมือนกลุ่มยากินจะดีกว่ายาฉีดด้วยซ้ำ โดยที่โอกาสในการเกิด S loss นะครับ ก็ดูเหมือนจะใกล้เคียงกันเนาะนะอย่างยาฉีดอาจารย์ก็เจอ สองถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้า follow ไปเรื่อยอาจจะเจอถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังต่ำอยู่เมื่อเทียบกับยากิน ยากินนี้ก็เจอประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์หรือ แปดเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันนี้เป็นต่อปีเนาะถ้าอาจารย์กินนานกว่านี้ก็อาจจะเจอนานกว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องเป็นยาฉีดอย่างเดียวนะ จริงๆ ยากินเนี่ยน่าจะ prefer มากกว่าด้วยซ้ำโดยเฉพาะในกรณีที่เราเจอคนที่แบบมีโอกาสที่ฉีดยาฉีดไปแล้วมันอาจจะไม่ work อย่างเช่นกลุ่มพวกที่แบบ immune ไม่ค่อยไวแล้วนะครับ เป็น middle age หรือว่าสูงอายุเป็นต้น ทีนี้ถามว่า Data ของ renal แล้วก็ bone concern ใน ที ดี เอฟ เนี่ยมันต้องกังวลมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น population based study ขนาดใหญ่เนาะออกมานะครับ เป็นคนไข้ที่มีการติดตามไปนานพอสมควรนะครับ คนไข้ประมาณ ห้าหมื่น กว่ารายตามไป ห้า ปี ก็พบว่าใน real life แล้วเนี่ยเหมือน ที ดี เอฟ เนี่ยนะครับ renal หรือว่า bone เนี่ยมันก็อาจจะดูเหมือนกลุ่มที่แบบไม่ได้ treat เท่าไหร่ ก็คือพูดง่ายๆคือมันไม่ได้เยอะอย่างที่กังวลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ เอส โอ ดี ก็เลยคิดว่าก็อย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้ prefer อะไรเป็นพิเศษก็คือจะเลือกใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าดูเหมือน Data ใน real world เนี่ยนะครับ ที ดี เอฟ เนี่ยก็ไม่ได้แย่อย่างที่กังวลนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มี guidance ออกมาว่าใน อาร์ ซี ที ขนาดใหญ่เนี่ย TAF ก็ดูเหมือนจะ safe กว่า ที ดี เอฟ ในเรื่องของการลด risk ของการเกิด bone แล้วก็ renal toxicity ที่ถามว่าจะเลือกยาอะไรดีนะครับ ถ้าอาจารย์ดูคนไข้ที่ไม่มี comorbid อันนี้ก็อะไรก็ได้ entecavir ที ดี เอฟ หรือ TAF แต่ว่าถ้าในกรณีที่มี renal หรือ bone concern เนี่ยก็จำง่ายๆว่าใน setting ที่อาจจะเคย expose กับ lamivudine มาก่อนอย่างเงี้ย TAF ก็อาจจะดีกว่า entecavir หรือว่าถ้าอาจารย์ treat co-infection เนาะมี เอช ไอ วี ร่วมด้วยอย่างเงี้ย TAF ก็อาจจะดีกว่า entecavir อย่างไรก็ตามก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่า TAF เนี่ยนะครับแม้ว่า renal concern มันจะน้อย แต่ว่ามันก็ไม่มี data ในกรณีที่ จี เอฟ อาร์ มันน้อยกว่า สิบห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์จะให้ในคนที่มี renal insufficiency อาจจะต้องเช็คดีๆว่า จี เอฟ อาร์ เขาว่า creatinine clearance เขาเท่าไหร่ ถ้า creatinine clearance มันน้อยกว่า สิบห้า เนี่ยนะครับอันเนี้ย TAF อาจจะไม่ดีนะครับอาจจะต้องเลือก entecavir หรือว่าถ้าในกรณีที่คนไข้เนี่ยนะครับมีไม่ได้มีประวัติในเรื่องของ เอช ไอ วี exposure หรือว่าไม่ได้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มาก่อน หรือว่ามี เอช ไอ วี แต่อาจารย์ยังยังไม่อยาก treat เขาอะนะครับเพราะว่ากลัวว่ายาที่เราให้ไปมันอาจจะเอฟเฟกต่อตัว เอช ไอ วี ทำให้เกิดดื้อยาอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยคนไข้กลุ่มนี้ก็อาจจะเหมาะกับการให้ entecavir มากกว่า ใน Special Population ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำทุกตัวว่าใช้ได้หมด แต่ว่าก็อาจจะต้องระวังในกรณีที่เป็น decompensate ก็ต้องยอมรับว่า TAF อาจจะยังไม่มี Data แต่ว่า Expert ก็แนะนำว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้ ถ้ากังวลเรื่อง renal นะครับ แล้วก็ใน pregnancy ยังไม่แนะนำให้ใช้ TAF นะครับ เพราะว่ามันไม่มี Data ในเด็กไม่ approve ใน TAF นะครับ เด็กเล็กๆนะครับ ก็ต้องเป็น entecavir โดยเฉพาะเพราะว่า ที ดี เอฟ เนี่ยมัน approve ที่วัยรุ่นเนาะสิบสอง ปี แต่ว่าถ้าเด็กเล็กนะครับเด็กที่มากกว่า สอง ขวบน้ำหนักมากกว่า สามสิบ อย่างเงี้ย approve สำหรับ entecavir ทีนี้ปัจจุบันก็มีการพูดถึงว่าการ stop treatment เราจะทำเมื่อไหร่นะครับ ก็ง่ายๆเลยถ้าเป็น E บวกในทุกๆ guideline ก็แนะนำว่าให้จนกระทั่ง E seroconversion แล้วก็หลังจากนั้นก็ consolidation ต่ออีกหนึ่งปีถึงจะพิจารณา off ได้ โดยที่ไวรัสต้องตรวจไม่เจอ แต่กรณีที่เป็น E ลบเนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่า E ลบส่วนใหญ่เนี่ยใน เอ เอส โอ ดี ก็จะ conservative ว่าต้องให้ไปเรื่อยๆห้ามห้ามห้ามหยุดจนกระทั่ง S loss อย่างเงี้ยนะครับ ในขณะที่ E S O กับ A S O ก็ consensus กันว่าเออถ้าให้อย่างน้อยสามปีแล้วอาจจะพอหยุดก็หยุดได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่ง เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเรื่องการหยุดไม่หยุดเนี่ยมันก็มีคนถกเถียงกันเยอะใช่ไหมเพราะว่าถ้าอาจารย์ดูข้อมูลล่าสุดของไต้หวันเนาะอันนี้คนไข้ สองหมื่น กว่ารายเป็น Entecavir กับ ที ดี เอฟ base เป็นหลักเนาะถ้าจะไม่หยุดยานะกินอย่างเดียวเนี่ยนะโอ้โหโอกาสเกิด S loss เนี่ยมันแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ที่ แปด ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกๆคนเนี่ยต้องกินยาไปตลอดถ้าเป็น E negative ใช่ไหมครับโอกาสหยุดยาเนี่ยมันน้อยมากเลย แต่ว่าถ้าอาจารย์เลือกที่จะเป็น finite treatment คือหยุดยาให้ flare นะให้ไวรัสมันอาจจะ flare ขึ้นมาแล้ว เอ แอล ที มัน flare ขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนว่า chance ในการเกิด S loss เนี่ยมันจะเยอะนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มี อาร์ ซี ที มาบางอันบอกว่ามันเกิดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ สาม ปีนี่ถือว่าเยอะมาก เมื่อเทียบกับคน on ยาดูเหมือนว่าการหยุดยามันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า อย่างไรก็ตามก็มีการถกเถียงกันว่าจะเป็น pro หรือ con ดี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรีทเมนต์ปัจจุบันมันก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าไปหยุดยามันก็อาจจะ take risk กับการเกิด decompensate หรือว่า death เกิดขึ้น ซึ่ง Data หลังๆมาก็มีรายงานการเสียชีวิตด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มันก็ยังไม่มี predictor ที่ดีพอในการเลือกที่จะหยุดยาในคนไข้กลุ่มนี้ ก็ปัจจุบันก็ยัง controversy อยู่ว่าจะเอาอยัางไงดี ก็โดยสรุปสำหรับ Hep B นะครับ ก็ anti-core ไม่แนะนำให้เป็น routine screening อาจารย์ไม่ต้องส่ง S antigen level จะส่งต่อเมื่อใช้ในการ guidance สำหรับ peg interferon treatment หรือว่าใช้แยก state ของ disease เนาะ treatment ก็อะไรก็ได้ครับ tenofovir base หรือว่า entecavir นะครับ สามตัวนี้ล้วนแต่เป็น high genetic barrier ที่ดีนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่เป็น general population อาจจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ไม่แนะนำตัวไหนดีกว่ากัน แต่ว่าถ้า concern ใน special setting เช่นถ้ามี pregnancy อย่างเงี้ยต้อง ที ดี เอฟ ตัวเดียวที่ approve นะครับ หรือว่าถ้า elderly มี bone กับ renal concern ก็แน่นอนพยายามเลี่ยง ที ดี เอฟ ให้เลือกเป็น entecavir หรือ ที เอ เอฟ หรือว่าถ้าในคนไข้เด็กเนี่ย ที เอ เอฟ ก็ยังไม่ approve ในคนไข้กลุ่มนี้นะครับ ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ เวลา ยี่สิบ นาทีพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าอาจารย์ท่านไหนมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใน discussion ขอบคุณมากครับ